เซ็ปเป้ บิวตี้ดริงค์
วันนี้ถ้าคุณได้บอกไปเดินสูดอากาศในสวนบ้างจะเป็นสวนในบ้านตัวเองหรือว่าสวนในหมู่บ้านหรือว่าสวนสาธารณะอย่าลืมนะคะคุณสามารถออกกำลังกายไปได้ด้วยทุกที่ทุกท่ากับกาละแมร์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะชีวิตคนเรานะคะมันก็ต้องแบบว่าถอดรองเท้าเอาเท้าเนี่ยมาเหยียบหญ้ากันบ้างนะคะเพิ่มพลังชีวิตกันบ้างวันนี้ค่ะเราจะออกกำลังกายกันบนพื้นสนามหญ้าเนี่ยแหละค่ะให้เราได้ใกล้ชิดและสัมผัสกับธรรมชาติถ้าในวันนี้ง่ายมากมันจะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายสบายใจพร้อมแล้วมาสิ่งที่เราจะทำนะคะคุณผู้ชมค่ะยืนค่ะยืนแยกเท้านะคะให้มันเท่ากับหัวไหล่ของเราประมาณนี้แล้วเราก็ค่อยๆก้มตัวลงไปนับ 1-5 ก็ได้นะคะเวลาที่ก่อนจะก้มเราหายใจเข้าก่อน พอจะก้มเราหายใจออกนับ 1-5 ก้มลงไปหายใจออกค่อยๆค่ะค่อยๆไม่ต้องพรวดลงไปค่อยๆแต่ถ้าไม่ถึงนะคะเราก็ย่อเข่าลงนิดนึงค่ะ ทำหัวปล่อยตามสบายแกว่งตัว หายใจเข้า1ครั้ง แล้วก็หายใจออกค่ะ มันจะรู้สึกโล่งผ่อนคลายจากที่เราตึงเครียดเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะผ่อนคลายได้วันหนึ่งนะคะเราทำท่านี้สัก 3-5 ครั้งก็ได้ค่อยๆค่ะเลือดมันก็จะได้ลงไปเลี้ยงสมองเราด้วยนะคะจะได้แบบว่าสดชื่นอ่ะลองทำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เงยหน้ามองฟ้านะคะ เท้าเราก็ยังเหยียบที่พื้นดิน ธรรมชาติมันก็มีความสุขแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมลองดูนะคะไม่ว่าสนามหญ้าคุณจะเล็กหรือใหญ่คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ